หน้าร้อนทีไรนี่ใจคอไม่ดีเลยใช่ไหมครับ โอ้โห เราก็อุตส่าห์รดน้ำต้นไม้กันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะ แต่พอตกบ่ายแดดเปรี้ยงๆเท่านั้นแหละ เหี่ยวเหมือนเดิม วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรที่มันง่ายมากๆ แต่เปลี่ยนทุกอย่างเลย ที่จะทำให้ต้นไม้ของเรารอดผ่านหน้าแล้งนี้ไปได้แบบสบายๆ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่ารดน้ำไปเท่าไหร่เนี่ย เหมือนเททิ้งลงไปในทรายเลย แป๊บเดียวดินแห้งแตกระแหงอีกแล้ว แล้วต้นไม้ที่เราก็รักแสนรักเนี่ยนะ ค่อยๆทรุดลงไปต่อหน้าต่อตาเลย คำถามก็คือ เราก็ดูแลอย่างดีแล้วนะ แล้วน้ำทั้งหมดที่รดไป มันหายไปไหนหมด เอาละครับ มาดูคำตอบกันแบบเห็นภาพชัดๆ เลย ความลับทั้งหมดมันอยู่ในภาพนี้แล้วครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือสภาพดินที่เราต้องสู้รบกับมันทุกวัน แห้ง แข็งโป๊ก ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย ส่วนด้านขวานี่สิครับ คือดินที่มีชีวิตชีวา ดินที่ผ่านการห่มดินมาแล้ว มันทั้งดำ ร่วนซุย แถมยังชุ่มชื้นอีกต่างหาก เคล็ดลับทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้นะครับ เรามาทำความเข้าใจศัตรูตัวจริงของเรากันก่อนเลย นั่นก็คือการปล่อยให้ดินโล่งๆ หรือที่เรียกว่าดินเปลือยนี่แหละครับ แดดเมืองไทยนี่ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยว่าแรงขนาดไหน แต่ตัวเลขนี้เนี่ยอาจทำให้หลายคนตกใจได้เลยนะ คือผิวหน้าดินที่โดนแดดส่องตรงๆ เนี่ย อุณหภูมิมันพุ่งไปแตะ 40 องศาเซลเซียสได้แบบง่ายๆ เลยนะครับ โอ้โห มันไม่ต่างอะไรกับการเอาต้นไม้ไปปลูกในเตาอบเลยนะเนี่ย แล้วพอร้อนจัดขนาดนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบมันมาแบบ double เลยครับ อย่างแรกเลย น้ำที่เพิ่งรดไปเมื่อเช้าเนี่ยหายวับไปกับตาเลยครับ ระเหยเร็วแบบสุดๆ อย่างที่สองที่หนักกว่าคือ ความร้อนระดับนี้มันฆ่าล้างบางเลยครับ ทั้งไส้เดือนจุลินทรีย์ดีๆ ที่เป็นหัวใจของดินเนี่ยตายเรียบเลย ดินก็เลยกลายเป็นแค่ฝุ่นที่พืชอาศัยอยู่ไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือทางแก้ของปัญหานี้เนี่ยมันเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติมากๆ จนน่าทึ่งเลยครับ หลักการง่ายๆก็คือ เราแค่ต้องหาผ้าห่มมาให้ดินครับ จำประโยคนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ นี่คือกฎเหล็กข้อเดียวจริงๆ คือ ห้ามปล่อยให้ดินเปลือยเด็ดขาด เพราะว่าแสงแดดที่ส่องลงมาโดยตรงนี่แหละครับ คือตัวการที่ทำลายทุกอย่างในดินของเรา แล้วไอ้การห่มดินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จริงๆ มันง่ายมากเลยครับ มันคือการเลียนแบบธรรมชาตินั่นแหละ ลองนึกถึงพื้นดินในป่าใหญ่ดูสิครับ เราไม่เคยเห็นดินเปลือยๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ มันจะมีใบไม้ กิ่งไม้ ทับถมกันเป็นชั้นๆ ปกป้องดินข้างใต้ให้เย็นแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เราก็แค่ทำแบบเดียวกันในสวนของเรานี่แหละครับ และความเจ๋งของการห่มดินก็คือ มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องเดียวจบนะ แต่มันมาเป็นแพ็กเกจ 4 in 1 เลย 1 คือช่วยเก็บความชื้นได้ดีขึ้นเยอะมาก 2 คือสร้างบ้านที่เย็นสบายให้พวกไส้เดือนกับจุลินทรีย์อยู่ 3 คือวัชพืชที่เคยต้องถอนจนปวดหลังเนี่ย แทบไม่ขึ้นมาให้กวนใจเลย และ 4 คือพอเวลาผ่านไป วัสดุพวกนี้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้เราฟรีๆอีกด้วย โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฟังดูดีขนาดนี้แล้ว เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ มีแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้น ใครๆ ก็ทำตามได้แน่นอน
เริ่มจากขั้นตอนแรกเลย เตรียมพื้นที่ครับ ถอนวัชพืชออกให้หมด แล้วรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำไปเลย ขั้นตอนที่ 2 เหมือนเป็นการให้รางวัลจุลินทรีย์นิดหน่อยครับ โรยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักบางๆ เป็นอาหารเริ่มต้นให้พวกเขาหน่อย ขั้นตอนที่ 3 ถึงคิวพระเอกของเราแล้วครับ เอาฟาง ใบไม้แห้ง เศษหญ้าแห้ง มาคลุมทับให้หนาๆ ไปเลย และขั้นตอนสุดท้าย รดน้ำซ้ำอีกทีบนกองฟาง เพื่อให้มันแนบสนิทกับดิน เป็นอันเสร็จพิธีครับ ง่ายไหมล่ะ แล้วคำถามคือต้องหนาแค่ไหน นี่คือจุดสำคัญเลยนะ ต้องหนาอย่างน้อย 10-15 เซนติเมตร หรือลองใช้ฝ่ามือทาบดูครับ ต้องหนาระดับนั้นเลย ทำไมต้องหนาขนาดนั้น เพราะเป้าหมายของเราคือการบล็อกแสงแดดให้ได้ 100% ยังไงครับ ถ้ามันบางเกินไป แสงยังส่องลงไปถึงดินได้ ก็เท่ากับว่าเรายังห่มผ้าไอ้ดินได้ไม่ดีพอ ทีนี้มาถึงข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดเลย พลาดข้อนี้ไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นหวังดีประสงค์ร้ายได้เลยนะ นั่นก็คือ ห้ามคลุมจนชิดโคนต้นเด็ดขาดครับ ต้องเว้นที่ว่างรอบๆโคนต้นไว้เสมอ ทำให้เป็นรูปทรงเหมือนโดนัทนั่นแหละครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็ป้องกันโคนเน่าจากความชื้นสะสม ย้ำอีกทีนะครับ ต้องเป็นรูปโดนัทเสมอ เอาล่ะ เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วครับ มาดูข้อควรระวังเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายที่รอเราอยู่กันดีกว่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ย มาดูข้อผิดพลาดที่มือใหม่มักจะเผลอทำกันครับ อย่างแรกเลย อย่าใช้หญ้าที่เพิ่งตัดมาสดๆ นะครับ เพราะมันจะร้อนแล้วก็อาจจะไปต้มรากต้นไม้ได้เลยนะ ต้องตากให้แห้งก่อนสักวัน 2 วัน ข้อ 2 อย่าทำแค่ช่วงหน้าแล้ง ดินของเราต้องการผ้าห่มตลอดทั้งปีครับ และข้อสุดท้ายย้ำอีกครั้งเลย อย่าลืมเว้นช่องว่างรูปโดนัทรอบโคนต้นเสมอครับ และเมื่อเราทำทุกอย่างถูกต้องนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันยิ่งกว่าแค่การประหยัดน้ำอีกนะ พอเวลาผ่านไป กองฟางกองใบไม้พวกนั้นนะครับ จะค่อยๆ ย่อยสลายกลายเป็นอาหารชั้นเลิศ ดินที่เคยแข็งเป็นหิน ก็จะค่อยๆ กลายเป็นดินร่วนซุย สีดำสนิท แล้วก็เต็มไปด้วยชีวิต นี่แหละครับคือหัวใจของเกษตรธรรมชาติ คือการเลี้ยงดินเพื่อให้ดินกลับมาเลี้ยงพืชของเรา สุดท้ายนี้อยากจะชวนคุยกันครับ สำหรับคนที่เคยลองทำวิธีนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง พระเอกตัวจริงอย่างเจ้าไส้เดือนเนี่ยกลับมาที่สวนกันเยอะไหมครับ หรือใครที่กำลังจะไปลองทำ มีคำถามอะไรลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ